สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมวอเตอร์เหมือนเดิมเนาะวันนี้ผมจะมาสอนรับ badge ใน map ที่มีชื่อว่า Build to Survive นะฮะ ซึ่ง map นี้ badge ของ map นี้เนี่ย มันจะเป็นส่วนหนึ่งของ Event 24 Go K Go นะฮะ ก็ เราไปดูวิธีการรับกันเลยนะฮะ จริงๆแล้วว่าแบบนี้วิธีการรับโคตรง่ายเลยนะฮะ แค่ให้เราเอาตัวรอดจากภัยพิบัติแล้วก็ปีศาจแค่หนึ่งตา ใครทำไม่ได้ก็ให้ลองทำอีกรอบนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้าง โอเคนะครับ พอเราสร้างเสร็จเราก็รอเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ มันหมดเวลา ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มีสัตว์ประหลาดโผล่มาเนาะ เป็นปีศาจนะฮะ ซึ่งผมต้องเอาชีวิตรอดจากปีศาจ นะครับ ให้เราชีวิตรอด หนึ่งครั้งเนาะ เราก็จะได้แบชเนาะ ผมแนะนำให้สร้างเป็นที่สูงนะฮะ เพราะว่า มันจะรอดต่อการโดนสัตว์ประหลาดนั่นเอง หรือว่าภัยพิบัติแบบพวกสึนามิเนี่ย อะไรเงี้ย คือมันต้องอยู่ที่สูงอยู่แล้ว นะฮะ ให้เรารอจนกว่าเวลาจะหมดและเราต้องรอดนะฮะ ห้ามตายเนาะ ไม่งั้นไม่ได้เบสนะฮะ เดี๋ยวเราจะตัดตอนที่เวลามันหมดเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็รอดเรียบร้อย นี่ไงครับ ผมได้ 24K Gold Challenge Complete ไอเบสอันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Event 24 นั่นแหละที่ผมบอกไปข้างต้นนั่นแหละ ก็วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord ซื้อเสื้อใน Roblox เข้ากลุ่ม Roblox แล้วก็กดติดตามแฟนเพจด้วย อย่าลืมส่ง fan art ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ